สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะเจ้า วันนี้พบกั๋นตี้ตลาดสดอำเภออาคาโนะชิแหมแล้วนะเจ้า นะเจ้า วันนี้เฮาจะปามาทุกคนมาซื้อมาหยัง คอยติดตามดูเน่อ ต๋อนนี้นะเจ้า เฮาจะปาทุกคนมาซื้อบะเขือเหลืองหรือบะเขือแจ้นะเจ้า บะเขือหื้นนะเจ้า ก็ว่ากั๋นไปเนาะ วันนี้นะ เนื่องจากเป๋นวัน วันบรรพบุรุษเนาะ เป๋นวันอูบงเนาะ หรือว่าวันเส้งเม้งอะหยังก็ว่ากั๋นไปเต๊อะนะเจ้า เนื่องจากบรรพบุรุษตี้เปิ้นล่วงลับจากไปเนี่ย แล้ววันนี้เปิ้นก็เป๋นวันตี้บ้านเฮาเปิ้นก็ฮ้องว่าวันทำบุญหาอี้เนาะ ทุกคนเนาะ แล้วเปิ้นก็จะนำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาขายนะเจ้า ซึ่งจะมีบะเขือแจ้นี่เจ้า บะเขือแจ้หรือบะเขือเหลืองเนี่ย เปิ้นก็จะเอาไปไหว้บูชาเนาะ บรรพบุรุษตี้จากไปจะมีบะเขือแจ้ขาว บะเขือแจ้เหลืองเนาะ บะเขือหื้นนั่นแหละ แล้วก็แม่บะเขือแจ้แดงเนาะ เฮาบ่ฮู้จัก แล้วก็จะมีบะแอปเปิ้ลนะเจ้า แล้วก็จะมีสาลี่ สาลี่แก่นนิ้วนะเจ้า แล้วก็จะมีอัน หยังก็ ไอแอปเปิ้ลเขียวนะเจ้า แล้วก็จะมีนี่เจ้า อันนี้ก็เหมือนกั๋นเนาะ จะมีมะเขือแจ้แดง จะมีมะเขือแจ้เหลือง แจ้ขาวก็ว่ากั๋นไปนะเจ้า นี่มีหลายอย่างหลายอันเลยนะเจ้า หันก็อันนี้ก็มีฟักแก้วเนาะ มีฟักแก้วน้อยนะเจ้า これは何ですかこれ。
ウリ。
อ๋อ อันนี้ อ๋อ อันนี้คล้ายๆ อันเนี้ยลูก อะหยังก็แตงไทยน้อยน่ะเจ้า นั่นน่ะ เปิ้นฮ้องอุลินะเจ้า น่ะ คล้ายๆ หยังก็ คล้ายๆ แคนตาลูปน้อยนี่น่ะเจ้า เนาะ เฮาถามเปิ้นละ นี่เจ้า มีหลายอันหลายอย่างนะเจ้า มีทุกอย่างเลยนะเจ้า นี่เฮาจะส่องหื้อทุกคนไปผ่อหื้อทุกคนทั่วๆ เลยเนาะเจ้าเนาะ บ่าถั่วก็เหมือนกับบ่านี้ บ่าถั่วก็มีนะเจ้า คล้ายๆ บ่าถั่วบ้านเฮา บ่าถั่วแดงแหละ บ่าถั่วแบบ บ่าถั่วแบบบ่าเก่าน่ะ บ่าเดี่ยวมันจะมีแก่นแดงๆ น่ะเจ้า คล้ายๆ บ่าถั่วยาวน่ะเจ้า เอาละเจ้า อันนี้น่ะ Chiangmai Keiko น่ะ วันนี้น่ะ เปิ้นซื้อไป <laughs> อู้แล้วก็อยากใค่หัวนะเจ้า เปิ้นซื้อไปบูชากั๋น แต่ Chiangmai Keiko นี่จะซื้อไปซ่าน่ะเจ้า เลือกเรียบร้อยแล้วนี่ หันก่อ นะ เลือกเรียบร้อยละ ซื้อทั้งหมดทั้งมวลก็ 10 แก่น ก็เพราะแก่นมันใหญ่เนาะ เพราะว่าไอ้บะเขือแจ้เปิ้นก็บ่จะได้ขายถูกนะเจ้า เพราะว่าปี๋ละครั้งเปิ้นเอานำมาขายเนาะ เป๋นวันตี้ 12 เดือนนี้แหละนะเจ้า เปิ้นก็จะไปไหว้บูชากั๋นเนาะ เฮาก็จะออกมาเดินดูทุกปี๋แหละนะ เปิ้นเอาไปไหว้บูชา แต่เฮาตี้จะเอาไปซ่านะเจ้า ซื้อไปซ่า 10 แก่นนะ แก่นก็บ่ใจ้ถูกๆ นะเจ้า แก่นนึ่งตกเต้าใด 100 เยนนะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้ 100 เยนก็เงินทอกเยนก็ถูกเนาะ 100 เยนก็ปู๊นเนาะ 20 บาทนิ้วๆ เนาะ นะเจ้า 20 บาทหน่อยๆ นะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะซื้อตั๋วนี้นะเจ้า ไปซื้อซ่าหื้อทุกคนผ่อเนาะ ซ่ามะเขือเหลืองเนาะ หรือมะเขือแจ้ ตี้ญี่ปุ่นเปิ้นเอาไปบูชานี่นะเจ้า วันนี้เฮามาเจ๊าเปิ้นก็จะขายแปงหน้อย ถ้าเฮามาขวายเนี่ยเปิ้นก็จะลดเปอร์เซ็นต์หื้อเฮาเนาะ เฮาก็จะรีบมาเจ๊าๆ เจ้า เพราะว่าเฮาจะได้แก่นใหญ่ๆ เนาะ เอาละเจ้า เดี๋ยวเฮาจะถ่ายตังบนหื้อทุกคนดูแหมรอบนึ่งนะเจ้า เฮาจะปาทุกคนมาเดินตังนี่พ่องเนาะเจ้า เพราะว่าวันนี้เป๋นวันสำคัญเนาะ วันพูกเปิ้นเป๋นวันโอบงกั๋น เปิ้นก็จะเตรียมข้าวเตรียมของกั๋นอยู่ตี้บ้านเนาะเจ้าเนาะ แล้วตลาดนัดวันนี้ก็จะบ่มีแม่ก๊าแม่ขายนักเต้าใดนะเจ้า มีนิดๆ หน่อยๆ เนาะเจ้าเนาะ มีนิดๆ หน่อยๆ เนาะ เฮาก็จะมาผ่อตังนี้เนาะ ว่ามีหยังปะล้ำปะเหลือเนาะเจ้า เนาะ ผ่อเนาะ ตังนี้แม่อุ๊ยแม่ยายเปิ้นจะขายหยังปะล้ำเนาะ こんにちは นะ はい、何ありますか？ โอ้ เปิ้นขายเสี้ยงหมดละทุกคนเหย หันก่อ เออ ขายดอกไม้ว่ะ เปิ้นจะไหว้กั๋นวันพูกเนาะเจ้า ขายเสี้ยงหมดละนี่ หันก่อ เหลือแต่ถังคาโลกคาลากนี่เจ้า หลังเหลือแต่ถังเปล่าเนาะ อ๋อ ตังนี้ก็มี ตังนี้ก็เสี้ยงหมดละเจ้า เออ โอ้ วันนี้เปิ้นบ่ออกมาขายกั๋นนักเนาะ เออ Chiangmai Keiko ก็จะเดินทางปิ๊กบ้านละ เดี๋ยวจะไปโชว์มะเขือแจ้ตี้ซื้อมาหื้อทุกคนผ่อหน่อยนะเจ้า นะเจ้า นี่เจ้า เฮาก็ได้ซื้อมะเขือแจ้หรือมะเขือเหลืองมา 10 แก่นนะเจ้า แต่แม่อุ๊ยแม่ยายเปิ้นก็ใจ๋ดีเนาะว่า แถมหื้อเฮาสองแก่น เฮาก็บอกว่า โอ้ แถมสองแก่นก็ยินดียินบาน ขอบคุณจะนักเนาะแม่อุ๊ย อันขอเลือกเอาแก่นใหญ่ๆ หน่อยอี้หรอ <laughs> แม่อุ๊ยเอาไปเลย เอาไปเลย นี่ เอากี่แก่นก็เอาไปเลย อี้หรอ เปิ้นว่าจะนั้นเนาะ เอาละเจ้า คลิปนี้ก็เป๋นคลิปวิดีโอสั้นๆ นะเจ้า ปาไปเดินตลาดสด เนื่องจากจะตระเวนหาซื้อมะเขือเหลืองนะเจ้า เป๋นวันสำคัญของคนญี่ปุ่นเจ้า เปิ้นเอามาไหว้พระไหว้เจ้ากั๋นเนาะ ไหว้บรรพบุรุษกั๋นเนาะ Chiangmai Keiko ก็เป๋นคนไทยเนาะเจ้า จะเอามาซ่าหื้อทุกคนผ่อเนาะเจ้า รอติดต๋ามคลิปต่อไปเนาะเจ้าเนาะ จะซ่ามะเขือแจ้หื้อทุกคนเนาะเจ้า หื้อทุกคนผ่อเนาะเจ้า คลิปนี้ Chiangmai Keiko ก็ขอลาไปก่อนเนาะเจ้า พบกั๋นคลิปหน้าเนาะเจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อหน่อยเนาะเจ้า ขอบคุณเจ้า